พบกันอีกเช่นเคยละครับ มีกลิ่นตึๆเพราะว่าเป็นผ้าหมักคลาม หมักโคลนหมักคลาม ถามว่าถ้าหมักให้มันเป็นอะไร หมักให้สีมันติดคงทนเพราะย้อมสีธรรมชาติ จากอะไรนี่จากคลาม นะครับ จากคลามเห็นไหมครับ ม่วงๆเนี่ยออกคลามลายคลามนั้นหมัก แล้ว ต้องใส่ให้นิ่มไหม อันนี้ ต้องใส่นิดหน่อย นะต้องใส่นิดหน่อย เขาจะมีส่วนผสมของเขา ซึ่งเขาบอกผมไม่หมด นะเขา บางอย่าง ที่มีแน่ๆก็คือ น้ำสนิม น้ำสนิม ผมเรียกไม่ถูกว่าอะไรแต่เรียกว่าน้ำสนิมถ้าเกิดจากอะไรล่ะลุงชัย เกิดจากเศษเหล็ก เศษเหล็กที่เอาไปแช่น้ำไว้ให้เกิดสนิม แล้วก็กรองเอาน้ำดูนั้นนะมาเป็นส่วนหนึ่งของการย้อม ให้ผ้าติดดีขึ้น ตอนที่ผมทำ อะไรอีโก้ปิ้นคือภาพ สีจากธรรมชาติจากใบไม้นะครับ จากใบไม้ให้เป็นรูปใบไม้แต่อย่างเดียวนะสมัย เมื่อหลายปีก่อน อันนี้ยังคงรูปแบบเดิมไว้คือการเขาเรียกอะไรต้มโบราณก็ใช่ ที่เขาเรียกกันบางที่นะ หมักโคลนหมักคลามนะครับ เพื่อให้มันเกาะสีได้มากขึ้น การย้อมสีธรรมชาติไม่ได้ย้อมครั้งสองครั้งได้ นะไม่เหมือนกับสีวิทยาศาสตร์ สีวิทยาศาสตร์เองก็มีขั้นตอนการปฏิบัติที่จะต้องให้สีอยู่ทน ทนอยู่ทนเกาะสีกินสีเขาเรียกว่ากินสีให้อิ่ม ไหมเนี่ยต้องให้กินสีให้อิ่ม ตั้งแต่เริ่มการฟอกไหมล้างไหมฟอกไหมนู่น ยุ่งยากทีเดียวผ่านมาแล้วถ้าทำแล้วถ้าถามว่าทำเยอะไหมก็พอตัวเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมเป็นผ้าทอยกมัดหมี่หรือยกดอก ผมทำเป็นอีโคปิน แต่มันมองดูแล้วตลาดมันไปไม่ได้ก็เลยต้องหยุดก็กลับมาทางเดิมของตัวเองก็คือ เป็นผ้าไหมทอยกดอกยกดอกอะไรลายพริกไทย แล้วก็มัดหมี่เป็นลาย อะไรลายปากกาตอบ ปากกาก็คือดอกไม้ รอบมะเขือดอกมะเขือนั่นแหละครับ สีอย่างนี้ มีหน้านางไหมไม่มีครับ ยกเชิง ใช่ครับ ไม่มีหน้านาง4 เมตรเต็มๆเลยผืนที่ตัดชุดได้1ชุดแพงไหมเนี่ยหมายเลขอะไรแป๊บหนึ่งหาก่อนป้ายอยู่ไหน <laughs> เลข J2455 ลายดอกมะเขีย สีธรรมชาติ คลามหมักคลาม 2 เมตร 2 เมตร 4,800 ถ้าเอา 4 เมตร ก็คูณเข้าไป เป็นเท่าไหร่ครับ 9,600 เท่านั้นเอง ง่ายๆ 4,800 คูณ 2 9,600 ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะ เป็นผ้าที่มาทีละ4 เมตร 4 เมตร อย่างเงี้ยค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วการย้อมก็ดี การทอก็ดีต้องเข้าตาลุงชัยนะครับ เข้าตาผมนะลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ถึงจะซื้อเข้าร้าน ไม่งั้นไม่ซื้อคือเป็นผ้าคัดเกรดคัดคุณภาพคัดมาให้ ย้อมดี ทอดี คุยไม่ถูกหูก็ไม่ซื้อเป็นอย่างนั้นอีก เพราะว่าบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยจะคบกัน ก็ต้องมีอัธยาศัยร่วมกัน ถูกต้องตาตรงใจกันถึงจะคุยกันได้ อาจจะกระเซ้าเย้าแย่กันได้บ้างอะไรก็คุยไปขายไปก็ตามแบบธรรมเนียมตามแบบลุงชัยเนี่ยแหละครับตั้งแต่เริ่มต้นมาที่ทำคลิปมานะทำเป็นคลิปถามว่า อัด ไลฟ์สดไม่เป็นเหรอเป็นทำไมจะทำไม่เป็นแต่ผมควบคุม คำพูดไม่ได้ พลาดไปแล้วแก้ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นคลิป เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ครับผิดแล้วผมก็ยังลบทิ้งอัดใหม่ได้ เอาแล้วไลฟ์สดล่ะไลฟ์สดมันไปเลยครับ ไปแล้วไปเลยครับไอ้นี่ยังพอยั้งกันได้เดี๋ยวมาตรวจดูก่อนอะไรควรทำอะไรควรพูดอะไรควรตัดหรือไม่ควรตัดผมจะไม่ตัดนะเวลาผมทำคลิปผมจะไม่ตัดผมจะพูดไปเป็นเรื่องๆไปบางทีเรื่องอะไรคิดขึ้นมาได้ก็ คุยออกไปให้ฟังมาเป็นเรื่องครั้งเก่าครั้งหลังครั้งอะไรอย่างน้อยๆไม่มีตั้ง20 ปีอัพ20 ปีอัพอย่าง บางคนผมไป เมื่อเดือนก่อนผมไปกรุงเทพ ไปสวนจตุจักรไปหาซื้อของน่าไปซื้อดอกไม้นะครับดอกไม้สวยๆเขามองยังไงไม่รู้ผมเป็นคนบ้านนอก ตัวเขาเองนะบอกว่าเขาน่ะเป็นคนอยู่ทางนี้อยู่ทางอีสานใต้เนี่ยอยู่สุรินทร์นี่ เขารู้ได้ไงว่าผมมาจาก มาเป็นคนบ้านนอกมามันแปลกได้ไงทั้งที่เราคนบางเขน เขารู้ก็คุยกันถูกคอเขาก็ไม่ได้ลดให้หรอกครับคนขายของ ระดับอย่างนั้นก็แพงก็ต้องซื้อถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อไปซื้อได้เสื้อผ้ามา มันอยู่ที่อัธยาศัย บางทีเขาก็ว่าราวใส่นะครับพูดลาวได้เราก็ฟังได้แต่เราพูดไม่ได้มาก เขมรก็พอขอข้าวก็กินได้ อยู่ที่นี่นะครับก็มีหลากหลายภาษาก็เกี่ยวกับเรื่องผ้า มีปากเอาไว้ถามนะไม่ใช่มีไว้กินอย่างเดียวนะครับอะไรที่ผมไม่รู้ผมจะถามเขาอะไรที่เรา รู้แล้วรู้มากกว่าเขาเราก็แก้ไขให้เขาทั้งกี่ทั้งการย้อมการทอไม่อีกต้องอีกคนหนึ่งเขาจะรู้มากกว่าว่าเขาทอกับทำกับมือผมเอง เป็น คนขายน่าจะดีสักกว่านะครับมาบอกสรรพคุณได้แต่ผ้าอันไหนที่ไม่ผ่านผมเขาก็ไปจัดการขายกันเองจะขายแบบไหนยังไงก็เรื่องของเขาแต่ว่าของลุงชัยก็มาในนามของลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ร้านจองโฮสุรินทร์ นะครับสุรินทร์ ก็เหลือ เป็นผ้าที่สวยๆงามๆเป็นหัวผ้าเขาเรียกหัวผ้าสนใจติดต่อสอบถามได้ เรื่องราคา ลดไหม โทรเข้ามาสิครับ โทรเข้ามาติดต่อไลน์มาครับถ้าใช้ไลน์สะดวกที่สุดลุงชัยก็ใช้ไลน์สะดวกที่สุดถ้าไปพิมพ์แอปอื่น เวลามันพิมพ์ผิดแล้ว มันแก้ไขไม่ได้ นะครับมันแก้ไขไม่ได้ ไลน์ยังแก้ไขได้ แต่ไปแอปอื่นเป็นอะไรอะเบต้า Business ก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ผมถนัดไลน์มากกว่าฉะนั้นคุยกันทางไลน์ก็ได้บางคนบอกไม่ได้ใช้เล่นไลน์ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะว่า ช่องสื่อสารมันไม่ตรงกันซะแล้ว นะครับถ้าช่องสื่อสารมันตรงกันเข้าไปใน Facebook ก็ได้ไปคุยกันใน Facebook ก็ได้ หรือกลางค่ำกลางคืนจะดึกจะดื่นจะคุยกับลุงชัยลุงชัยผ้าไหมพื้นนี้อยู่ไหมอยู่ครับพร้อมโอนเลยได้ครับผมส่ง เบอร์บัญชีไปให้โอนได้เลยถามว่ามี เก็บเงินปลายทางไหมไม่มีครับร้านผมจดทะเบียนการค้าถูกต้องมีที่ตั้งแน่นอน มีคนอยู่ตัวเป็นๆอยู่อย่างนี้ครับ <laughs> ตัวเป็นๆนี่แหละครับ อยู่ที่ค้าขายมาอย่างนี้กว่าจะได้ชื่อได้เสียงมาพอจะมีคนรู้จักมักกี่บ้างก็ต้องใช้เวลาฉะนั้น ไม่เอาเด็ดขาดไอ้เรื่องที่จะบอกว่า คดโกงเขาเนี่ยเรื่องผ้าเนี่ยไม่เอาบอกมีก็มีสวยก็สวยไม่สวยผมก็ไม่ซื้อเข้าร้านแค่นั้นเองฉะนั้นคุณได้ผ้าไปรับรองได้ว่าสวยนะครับไม่เชื่อลองซื้อไปใส่ดูสิครับว่าสวยจริงไหม <laughs> นะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงก็เห็นข้างหลังไหมครับ สีกรมท่า เป็นคลิปหน้า เป็นคลิปหน้าต่อจากคลิปนี้นะครับแต่ว่าออกวันไหนไม่รู้ใครที่เป็นแฟน FC เขาเรียกอะไรอ่ะ FC ใช่ไหมครับคนที่ติดต่อติดตามลุงชัยแล้วไม่ได้ติดต่อบ้างไม่ได้ติดต่อบ้างก็แล้วแต่ คลิปหน้าพอยกดอก ยกดอกอะไร เกาะเชิงสีเงิน ยกดอกสวยซะด้วยนะครับ ไปพบกันขอบคุณครับสำหรับท่านที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยมาโดยตลอดพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ